ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอ
สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนครับพบกับช่องsuwit manasthaisongนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำตัวขยายเสียงลำโพงโทรศัพท์มือถือจากท่อ พี วี ซี นะครับ เวลาเราฟังเพลงในโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันไม่ค่อยได้ยินนะครับ เราเลยทำอะไรนะครับ ผมก็จะใช้ท่อ พี วี ซี นะครับขนาดสองนิ้วนะครับ สิบห้าเซนนะครับอันหนึ่งส่วนตัวนี้ก็เป็นท่อสองนิ้วเหมือนกันแล้วก็ ผ่าครึ่งไว้นะครับ แล้วเราจะลนไฟแล้วก็ทำเป็นแผ่นแบนๆนะครับ นี่ก็เศษท่อ พี วี ซี ขนาดนิ้วครึ่งนะครับ ผ่าครึ่งแล้วก็ทำเป็นขา ครับ เดี๋ยวมาลนไฟตัวนี้ ผมมีอุปกรณ์มาแนะนำนะครับ เป็นเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองดูว่ามันสามารถใช้งานได้ดีไหมนะครับ ส่วนปลั๊กเสียบเป็น จะเป็นปลั๊กกลมๆนะครับผมไม่ชอบผมก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นหัวเสียบแบนๆแบบนี้ พอสวิตช์เปิดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดตามรอยนี้เลยครับ
ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องsuwit manasthaisongนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ